ซันซันแต่งตัวแบบจัดเต็มเพราะว่าวันนี้เราจะออกไปช่วยงานแต่งลูกพี่ลูกน้องคุณกิตติกันค่ะ
你好呢
คนไทยนี่แต่งงานถือต้นกล้วยคนจีนต้นไผ่จ้าไผ่จริงไม่อิงออนไผ่สูงกว่าบ้านต้นไผ่แบบยิ่งใหญ่กันมาทั้งรากเลยค่ะกลัวไม่เชื่อว่าเป็นไผ่จริงวันนี้เตรียมงานแต่งหน้าที่ของบีมก็คือการช่วยประดับตกแต่งต้นไผ่ให้สวยงามต้นไผ่ที่เอามาใช้ในงานแต่งเขาจะวางไว้ตรงประตูบ้านของเจ้าสาวต้นไผ่จะต้องเป็นต้นไผ่ที่มีลักษณะความเป็นมงคลด้วยมาถึงก็ใช้ผ้าแดงห่อรากกันก่อนและต้นไผ่ทั้งสองต้นมีความคล้ายคลึงกันเป็นเหมือนเคล็ดว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยจะต้องเหมือนกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะไร
ต้น ขุด วัน ต้น ซึ่ง จะต้อง
feel นั้นแต่ละปล้องแต่ละปล้องของเขาเนี่ยก็จะต้องมีความเท่ากันได้ feel ไผ่แฝดไผ่อลินอลานไผ่เอ้ยได้ต้นไผ่มาแล้วเขาก็จะประดับตกแต่งต้นไผ่ด้วยเหมือนพวงกุญแจอ่ะมีเหมือนแบบถั่วทองลูกคิดรูปปลารูปหมูอะไรประมาณนี้แต่ละรูปเขาก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปคนมาช่วยงานเยอะมากจำนวนเครื่องประดับของต้นไผ่ทั้งสองต้นเนี่ยมันก็จะเท่ากันด้วยนะทุกคนคือมันจะมีความแบบ
ด้วย พอ มี
detail เยอะมากงานแต่งของคนจีนนะมีถือเคล็ดนั้นเคล็ดนี้เหมือนบ้านเราเลยตกแต่งต้นไผ่ไปได้ต้นแรกเสร็จนะคะต้นที่2ก็มีปัญหาเพราะว่าต้นเนี้ยยอดไผ่มันแยกออกเป็น2ทางในความเชื่อของคนจีนที่นี่คือไม่ได้เลยนะชนลี่เรียกว่าไผ่หัวแตกนะคะก็คือต้องถอดไอ้เครื่องประดับออกมาใหม่ทั้งหมดแล้วก็ไปหาต้นไผ่ใหม่ที่คล้ายคลึงกันมาใหม่โอ้โหชีวิตในตัวบ้านนะคะบางทีบันไดเขาก็จะวางพรมสีแดงหรือว่าติดสติกเกอร์ตัวนี้ที่แปลว่า
พอตก ค่ะ เขา สำหรับ
happiness หน้าต่างประตูมีกี่บานแปะให้หมดเอางี้ประดับโคมหน้าบ้านตัวนี้จะอ่านว่าฉีเป็นตัวอักษรที่แปลว่ามีความสุขแต่ว่าถ้าเป็นช่วงตรุษจีนเนี่ยเขาจะใช้ตัวอักษรที่แปลว่าฝูแทนแต่ละเทศกาลเขาก็จะใช้อักษรไม่เท่ากันส่วนซานซานมีหน้าที่อะไรหรอคะ หน้าที่กำจัดอมยิ้มค่ะเดินไปเจอผู้ใหญ่คนไหนเขาก็ให้ขนมลูกอมอมยิ้มน้ำตาลมาซานซานจัดการหมดและเขาก็จะพกพวกไข่นะคะแล้วก็จะมีเทียนคู่เทียนคู่อันนี้ต้องจุดไว้3วัน3คืนเลยนะตั้งแต่วันแต่งงานแล้วก็พวกส้มต่างๆมีหีบไม้ที่ใส่พวกเสื้อผ้าปลอกหมอนแกะสลักเป็นเรื่องราวของความรักอย่างดีมีตุ๊กตา2ตัวที่เป็นตัวแทนความรักของเจ้าบ่าวเจ้าสาวและนี่ก็คือกองทัพอภิมหึมามหาผ้าห่มเขาจะมีผ้าห่มทั้งหมด4ฤดูนะคะผ้าห่มแต่ละผืนเนี่ยก็จะใช้ในแต่ละฤดูไม่เหมือนกันเหมือนว่าเป็นความหมายว่าเราจะใช้ผ้าห่มด้วยกันเนี่ยยันแก่ยันเฒ่ากูถามก่อนว่าระหว่างที่ใช้หมดกับผ้าห่มผุอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันคือมันเยอะมากจนปัจจุบันนี้ลูกบิม3ขวบแล้วมันก็ยังใช้ผ้าห่มที่ได้จากการแต่งงานไม่หมดนะคะยังไม่หมดนะไอ้ที่เห็นกองๆตรงนั้นยังมีที่พับๆตรงนี้อีกนะคะอยู่ในลังแบบนี้งานแต่งงานหรือว่างานกาชาดแจกผ้าห่มภัยหนาวก็ไม่แน่ใจเตรียมงานกันจนค่ำมืดดึกดื่นตรงนี้ก็ทำซุ้มลูกโป่งกันเองเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศกันดีกว่าค่ะว่าเวลาที่คนจีนเขาพูดคุยกันเป็นเรื่องปกติอันนี้ย้ำว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะคะเสียงของเขาจะเป็นอย่างไร
那个可多的面，门可多的面，还比可买吧呀？
ในห้องนอนของเจ้าสาวที่บ้านเจ้าสาวเจ้าบ่าวจะต้องมารับที่นี่นะคะเขาก็จะตกแต่งรอไว้เจ้าสาวจะแต่งหน้าแต่งตัวที่นี่เจ้าบ่าวก็จะมารับที่นี่ในวันพรุ่งนี้นั่นเองตื่นเต้นแล้วค่ะวันพรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่น6 โมงเช้านะคะเจอกันพรุ่งนี้จ้า